สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำงานวันหยุดนะคะ วันนี้เรามาช่วยผู้ใหญ่จัดสถานที่หมู่บ้านนะคะ ให้เป็นนิทรรศการมีชีวิตนะคะ โจทย์ก็คือให้จัดแสดงผลงานของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ วันนี้เราก็จะเอาผลผลิตของในหมู่บ้านนะคะ มาจัดแสดงไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะคะ ผลไม้ต่างๆนะคะ ปาล์มน้ำมันนะคะ พืชผล ต้นผลทางการเกษตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นต้นพริก ต้นมะเขือ ต้นผักกาดคะน้า มีอะไรก็ขนกันมาเลยล่ะค่ะ ชาวบ้านก็ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้เรามาก่อนเวลานะคะ เราจะมาจัดบอร์ดของเราตรงนี้ ก็จะโชว์ด้วยป้ายหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ โคกหนองนาโมเดลนะคะ แล้วก็เอาผลผลิตต่างๆนะคะ มาจัดลงตรงนี้เลยนะคะ แต่ก็เดี๋ยวเราจะรอก้อนฟางก่อนนะคะ เพื่อเอามาเป็นชั้นนะคะ สเต็ป ยกสเต็ปขึ้นมานะคะ ในการวางผลผลิตต่างๆนะคะ แล้วก็จะติดบอร์ดองค์ความรู้นะคะ การทำปุ๋ยหมักในชุมชนนะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆของคนในชุมชนนะคะ แต่ว่าบอร์ดเรามาทำความสะอาดกันก่อนนะคะ อาจจะต้องเช็ดฝุ่นเช็ดคราบสกปรกออกก่อนนะคะ วันนี้ก็มาทำงานที่เรารักอีกเช่นเคยนะคะ ถึงจะเป็นวันหยุดนะคะ แต่เราก็ได้พี่ๆอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนในตำบล แล้วก็ต่างตำบลนะคะ ก็มาช่วย แล้วก็มีน้องอสพนะคะ ก็มาช่วย เต็มใจมาช่วยก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ทุกคนก็ยินดีเต็มใจที่จะมาช่วยกันนะคะ เดี๋ยวก็ย้ายผลผลิตตรงนี้ออกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตั้งก้อนฟางตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยย้ายผลไม้พวกนี้นะคะ มาวางบนกองฟางนะคะ เดี๋ยวได้ยินว่าจะได้สมทบต้นพริกต้นมะเขือแบบงามๆมาให้จัดสถานที่ด้วยนะคะ ก็ย้ายเข้าย้ายออกลองดู เดี๋ยวไปประสานพี่ผู้ช่วยนะคะว่ามีก้อนฟางให้กี่ก้อนนะคะ ก็น่าจะได้สัก 3 ก้อนนะคะ เดี๋ยวกวาดๆเก็บๆตรงนี้หน่อยนะคะ เป็นเศษซากนะคะ ที่เมื่อกี้เราขนย้ายพืชผลออกไปนะคะ ก็จะมีเศษใบไม้เศษทลายปาล์มนะคะ ที่ร่วงหล่น เดี๋ยวตรงนี้มาติด นี่อันนี้เป็นป้ายกิจกรรมตกปลาชิงถ้วย พร้อมเงินรางวัลนะคะ ของหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ป้ายกลุ่มทำปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงนะคะ เป็นองค์ความรู้นะคะ จะได้ เผื่อมีใครที่สนใจนะคะ จะได้มาอ่านศึกษา ได้ความรู้กลับไปด้วยนะคะ ช่วงเช้าสายๆเนี่ยนะคะ จะมีแดด ฝั่งทิศตะวันออกแบบนี้นะคะ พอดีเลย พอเรามีป้ายมาตั้งตรงนี้ก็กันแดดได้เยอะเลยค่ะ ต้นไม้เราก็จะได้ไม่เหี่ยวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เพิ่แป๊บเดียวพี่ๆเขามาส่งต้นไม้แล้วนะคะ ก็มีทั้งพริกขี้หนูสวนนะคะ มะเขือนะคะ มะเขือเปราะลูกสีขาวๆ ต้นอย่างงามเลยค่ะ พริกกระดกนะคะ แถมมีดอกไม้มาให้ด้วย มีดอกดาวเรืองมาให้เราด้วยนะคะ ง่ายเลยล่ะค่ะ ทีนี้เราเลือกต้นไม้ได้อย่าง สบายใจเลยนะคะ อยากได้ต้นไหนต้นไหนเหมาะกับมุมไหนเลือกได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่ๆนะคะ เอามาสนับสนุนแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนผักผลไม้นะคะ ช่อกับน้องๆนะคะ แล้วก็พี่ๆอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะคะ และน้องอสพนะคะ ก็ไปเก็บจากในสวนในแปลงของผู้ใหญ่นะคะ เพื่อเอามาจัดสถานที่นะคะ ก็ได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ลูกโกโก้นะคะ ลูกเลมอนนะคะ ลูกมอนมัลเบอรี่นะคะ แล้วก็ผักอีกเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเอามาจัดวางตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะ ดีไซน์ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า เราก็ไม่ได้เชี่ยวชาญในการจัดแต่งสถานที่แบบนี้เท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาดอกไม้เดี๋ยวบัง เพราะว่าแต่ละครั้งที่มีการจัดเนี่ยสถานที่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ มุมแสงเอยอะไรเอย ก็จะไม่เหมือนกัน เราก็ต้องมาออกแบบดีไซน์ใหม่ เราก็จะวางก้อนฟางไว้ข้างล่างเพื่อยกสเต็ปนะคะ เอากล้วยเอาผลไม้ต่างๆที่แบบ บอบช้ำได้ง่ายเนี่ยไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็ผลไม้ที่เปลือกหนาไม่ว่าจะเป็น ลูกหมากนะคะ แล้วก็ปาล์มน้ำมันทลายปาล์มน้ำมันที่มีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยเราก็จะเอาไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็จัดเรียง ลำดับชั้นลงมา ให้แบบ เรียงจากไซส์ขนาดใหญ่เล็กนะคะ ก็ระดมความคิดกันใหญ่เลยล่ะค่ะ มีปุ๋ย อินทรีย์คุณภาพสูงด้วยนะคะ ใส่ผักเนี่ย อันนี้คือของพี่ๆที่เขาทำปุ๋ยอยู่แล้ว แล้วก็ เพาะต้นมะเขือต้นพริก แล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงผักแบบดูสวยงามมากๆเลยนะคะ วันนี้ช่อก็ได้เอาต้นผักเคลแล้วก็กะหล่ำปลีนะคะ ไปเสริมตกแต่งพื้นที่ด้วยนะคะ เห็นไหมคะน้องๆอยู่ข้างหน้าเลยต้นเล็กๆข้างหน้านี้นะคะ เป็นต้นเคลแล้วก็ต้นกะหล่ำปลีนะคะ โห ทุกคนแบบว่าตั้งใจกันมากเลยนะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่า ทั้งจัดหาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ร่วมกันออกแบบ แล้วก็ร่วมกันยกต้นไม้นะคะ ไม่ใช่น้ำหนักเบาๆนะ ทุกคนก็ช่วยกันเป็นอย่างดีนะคะ อายุไม่ใช่น้อยๆกันแล้วนะคะ แต่ทุกคนก็น่ารักนะคะ ช่วยกันทำอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน